ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ไปรับฟังนิยายกันได้แล้วครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่สิบสาม ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไอสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย กระจอกงอกง่อย ทันใดนั้นเอง ระหว่างที่จิตวิญญาณของผม เริ่มดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งการดับจิตตัวเอง เสียงทุ้มต่ำอย่างมัจจุราชสีเลือด เป็นเสียงของเบส ผสมกับเสียงฆ้องหนักๆที่ดังก้องกังวานอย่างคุ้นหู เอ่ยดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบงัน หมอกควันสีเทา เคลื่อนตัว ปกคลุมด้วยรังสีของซาตานแห่งภูตวิญญาณทั้งสี่ เสียงฝีเท้าของสัตว์เทวะตัวใหญ่ยักษ์วิ่งกรุบกลับ รอบตัวของผู้เป็นเจ้าของ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เรียกพลังวิญญาณแห่งภูตวิญญาณทั้งสี่ได้ สมิงพรายตื่นสะดุ้งกับกลุ่มคลื่นสีดำบางเบา ที่ค่อยๆก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ มันเคลื่อนตัวเข้ามาราวกับว่ามันสั่งได้ยังว่าง่ายเหลือเกิน ผมเอี้ยวหน้าหันกลับไปมองในเสี้ยววินาทีที่เขาเผลอหยุดชะงัก ผมจึงสลัดแขนที่เจ็บร้าว ราวกับถูกโซ่ตรวนของมัจจุราชล่ามเอาไว้ ให้คลายออกทันทีที่ผมหลุดออกมาได้ ผมดีดตัวเองวิ่งถลาไปชนร่างสูงของใครอีกคน ที่พางคว้าเอวของผมเอาไว้แนบแน่น โดยกล้ามแขนแกร่งที่แสนอบอุ่น ผมหันควับกลับไปทันทีที่ปะทะกับร่างแก่งของใครคนนั้น โดยถูกร่างหนานั้น ขวางทางการหลบหนีของผม คุณคราม ผมเลิกคิ้วสูงเบิกตาโตสุดด้วยความตกใจสะดุ้งเฮือก พอร่างสูงที่กอดเอวผมเอาไว้ นั้นคือ ท่านประธานหน้ารอ จิตใจนั้นแสนเย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ ร่างบางๆของผม ถูกช้อนเอาไว้แน่น เมื่อไม่ได้สวมสูทตัวโคร่ง เอวบางคอดกิ่ว เหลืออยู่เท่าลำเทียน จนอีกคน ถึงกับหันกลับมามอง ว่าผม ใช่รัชพล ธีรนันท์ คนที่เขาเคยรู้จักหรือเปล่า ก่อนจะหันกลับไปสาดสายตา สีเลือดให้กับศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ร่างกายที่อยู่ข้างๆตัวของผม กำลังแผ่รังสีอำมหิตออกมาตลอดเวลา ไหน ลองพูดให้ฟังอีกทีสิ ว่าอยาก จะทำอะไรนะ น้ำเสียงเยือกเย็น กดลงต่ำสุด เหมือนกับคอย พยายามสะกดพลังตัวเองเอาไว้ไม่ให้พลุ่งพล่านมากจนเกินไป เขาเอ่ยถามซ้ำกับเจ้าของร่างกายที่สั่นเทาเป็นเจ้าเข้า ดวงตาเหลือกถลน พางขาก็ถอยหลังออกห่างไปทีละก้าวอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แก แก แกเป็นใครอะ เดาดูสิ ท่านประธานสูงสุดของผม เพียงแค่โบกสะบัดปลายนิ้วมือขึ้นลงช้าๆ เจ้าสมิงพาย สัตว์เทวะของคุณสมิง ก็ล้มหงายหลังลงไปกับพื้น แบบที่ยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ดวงตาวาวโรจน์อย่างเพชฌฆาตเลือดเย็น จดจ้องมองใบหน้าศัตรูอย่างสะใจ ก่อนจะวางมือ ที่สวมกอดรัดเอวบางเอาไว้ แล้วเคลื่อนสับขาก้าวไปข้างหน้าหมายฆ่าชีวิตอีกฝ่ายให้ดับดิ้นลงไปในชั่วพริบตาเดียว ไม่สิ จะต้องไม่มีใครตายเพราะผม คุณครามอย่านะครับ ผมตะโกนร้องลั่น พร้อมกับรั้งแขนแกร่งของเขาเอาไว้ ไม่ให้พุ่งหน้าไปฆ่าชีวิตใคร แวบเดียวที่ผมสัมผัสแขนของเขา ร่างของท่านประธาน ร้อนอย่างกับเพลิงบรรลัยกัลป์ ที่สามารถแผดเผาไหม้ผู้คนทั้งโลก ผมชักปลายนิ้วมือที่แตะผิวกายที่ร้อนดังไฟนั้นออกมาอย่างรวดเร็ว โอ๊ย พอแล้ว พอแล้วครับ ท่านประธาน ปอมมันกลัวมาก ปอมมันกลัวจะแย่แล้ว ผมเอ่ยห้ามปรามเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ยังขอความกรุณา หวังว่าเขาจะใจเย็นลงบ้าง เขาหันกลับมามองร่างเล็กๆที่สั่นระริกอยู่ในอ้อมแขน ด้วยใบหน้าเรียบเฉย อย่างน้อย เขาก็ฟังวะ แต่ทันใดนั้น เจ้าเสือสมิงที่นอนหงาย แผ่หายใจรวยริน เหมือนกับนาทีที่มันทำกับปอม ก็ฉวยโอกาส หายวับไปพร้อมกับเจ้าของที่วิ่งหน้าตื่นถอยล่าไปอย่างผู้ปลาชัย ฮะ หนีไปแล้ว แต่ถึงกระนั้น คุณอาทิเรียส เลขาคนสำคัญของเขาก็วิ่งตามไปติดๆอย่างกลัดไม่ปล่อย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ผมก็รู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครมาตายต่อหน้าผม อีกอย่างที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดของเขา คิดว่าสมิงพราย คงมีที่หลบซ่อนตัวที่ดีแน่ จี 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 เจ้าปอมตัวจ้อย ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด แม้ตอนนี้มันจะหายใจโล่งแล้ว ด้วยมนต์ที่ถูกคลายออกไป ผมกอดมันไว้แน่น พร้อมกับปลอบประโลมเจ้าตัวเล็ก สัตว์เทวะที่คอยปกป้องผม แม้ตัวตาย ถ้าสัตว์เทวะตาย เราก็กลายเป็นแค่คนธรรมดา แต่ถ้าเราตาย สัตว์เทวะก็จะตายตาม สิ่งมีชีวิตที่ช่างน่าสงสาร นั่น สัตว์เทวะของคุณเหรอ ผมสะดุ้งเฮือก เมื่อเสียงใหญ่ดังขึ้น หันกลับมาถามผม ที่ยังคงยืนตัวสั่นระริก กอดเจ้าปอม อยู่ที่ด้านหลังของเขา จริงสิ เขาคงรู้ฐานะที่แท้จริงของผมแล้วสินะตอนนี้ เพศกายของผมถูกเปิดเผยต่อหน้าเขาแล้ว น่าอายสิ้นดี ผมที่มีสัตว์เทวะตัวเท่ากำปั้น เป็นแค่พวกที่อ่อนแอสุด เออ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ผมตัดสินใจเดินออกมาอย่างละอายต่อสภาพเพศกำเนิดของตัวเอง ในที่สุด สิ่งที่ผมกลัวก็วิ่งวนกลับมาทำร้ายผมอีกจนได้ ต่อหน้าศัตรูที่มาคอยปกป้องผมจากอันตราย น่าอาย น่าอายที่สุด อัลกาฟาครามอเล็กซานเวีย ผู้ชายที่เป็นครึ่งมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มองตามผมที่ตัดสินใจก้าวเดินออกมาโดยไม่พูดอะไรสักคำ ทั้งที่เขาช่วยเราไว้ อย่าทำสิ่งที่น่าอายไปกว่านี้อีกเลยโบจุน เขาช่วยเราไว้นะ เออ ขอบคุณนะครับ ผมหันกลับไปเอ่ยคำขอบคุณกับผู้ชายที่ผมเคยตราหน้าว่าเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจ ก่อนจะรีบหันหลังกลับมาอย่างรวดเร็ว เพราะไม่อยากจะเห็นรอยยิ้มเย้ยหยันจากปากของเขา แค่คิดว่าเขาคงกำลังหัวเราะเยาะผมอยู่ในใจ ก็ยิ่งอยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลจากตรงนี้เลย แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะกลัวว่าถ้ายิ่งทำอย่างนั้น ก็ยิ่งแสดงให้เขาเห็นว่าผมแพ้ จึงเลือกที่จะเดินออกไป อย่างนี้จะดีกว่า คุณ คุณรัชพล คุณรัชพล นายครับ ผมตามมันไปจนสุดทาง เจอที่ซ่อนของมันแล้ว นายจะให้ผมทำยังไงต่อไปครับ กลับมาก่อน ทันทีที่ผู้เป็นนายนั้นวางสายไปจากเขา อาทิเลียส เลขาคู่กายคนสำคัญ ถึงกับเลิกคิ้วสูงอย่างแปลกใจในคำสั่งครั้งนี้ นายไม่เคยปล่อยใครไป ให้หลุดรอดออกจากเงื้อมมือเลยสักครั้ง ผู้ชายที่ไม่เคยเฉียดใกล้คำว่าปาณีแก่ผู้ใด แต่ทว่าครามจะทำอะไรต้องมีเหตุผลเสมอ ผมกลับมาแล้วครับนาย อัลคาราฟาครามนิ่งเฉยอยู่ในภวังค์ของความคิดสับสน ตั้งแต่ที่ผมเดินจากไป จนเลขาส่วนตัวยิ่งทวีความแปลกใจสงสัยขึ้นไปอีก นายครับ แกดูสิ นั่นคือสัตว์เทวะของเขา ไอสัตว์ตัวจ้อยนั่น ตัวเล็กกว่าอนาล็อก เป็นหมื่นเท่า นี่ฉันเสียเวลาทำอะไรอยู่ เสียเวลา เสียเวลาจริงๆ อนาล็อกมันคงดลใจให้เรามาที่นี่ เพื่อให้เรามารับรู้ความจริง ไม่อย่างนั้น คงต้องเสียเวลาไปอีกนาน ครับนาย มีพลังชีพแค่สองร้อยปีเองครับนาย <laughs> เนี่ยเหรอ ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของฉัน เราจะกลับกันเลยไหมครับนาย กลับ ค่ำคืนนี้ ผมล้มตัวลงนอน มือก่ายหน้าผาก เฝ้าครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน ในขณะที่เจ้าตัวจ้อยล่อยนอนหลับปุ๋ย ได้ยินเสียงกรนดังออกมาจากผ้าห่ม ทำให้ผมอดอมยิ้มออกมาไม่ได้เลยจริงๆ แต่ก็ผ่านไปได้ไม่กี่นาที ที่รอยยิ้มเจือจางอยู่บนใบหน้า ก็พลันลบเลือนหายไป เมื่อความกังวลผุดขึ้นมาอีกครั้ง จะทำยังไงต่อไปดี จะลาออกดีไหมนะ ทันทีที่ความคิดถูกสร้างขึ้นมาในหัว จำได้ว่ามันหยุดอยู่แค่ตรงนี้ คือลาออกจากเคนโจ จากนั้นผมก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ตามภาษาคนหลับง่าย ยิ่งถ้าได้กอดเจ้าปอม ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เช่นเดียวกันกับมัน ที่ขอแค่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของมัน ได้สัมผัสกับผู้เป็นเจ้าของแค่นั้นแหละ ก็หลับเป็นตายแล้ว เมื่อความรู้สึกมันดำดิ่งลงไปในความสงบ หนึ่งคนและหนึ่งตัว สาดลดลมหายใจ ลดร่างกายของกันและกัน สลับกันไปมา เรียกได้ว่า นี่คือฝันหวานของเรา แต่ทว่า ฝ่ามือหนาๆ ลูบไล้เลื่อนผ่านเอวบางร่างเล็ก มาสวมกอดจากทางด้านหลัง ทำให้คนที่หลับลึกลงไปแล้ว กลับสะดุ้ง ตาเบิกโตขึ้นมาที่ไอความร้อนจัดสัมผัสผ่านผิวเนื้อที่กำลังเย็นสบายได้ที่ ใครอะ ผมเอ่ยถามเสียงดังลั่น จนสุดเสียงเมื่อแน่ใจว่านี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ลมหายใจร้อนวูบ ราดรดผ่านใบหูส่งมาถึงนวลแก้มนิ่งอย่างจาบจ้วง ผมพลิกตัวฉับพลันเพื่อหันไปคาดโทษไอ้ผู้ร้ายที่มันบังอาจบุกบ้านคนอื่นในยามวิกาลแบบนี้ ฉันถามว่า แต่ทันใดนั้น ผมหันกลับไป ฝ่ามือหนาร้อนเผาก็คว้าหมับมาปิดป้องริมฝีปากบางของผมเอาไว้สนิทอย่างรวดเร็ว ทุกอย่าง มันกระทันหันไปหมด ผมเอง แววตาเจ้าเล่ห์สีเขียวมรกต กำลังไล่มองมาที่ดวงตาที่ตื่นกลัวของผม กลิ่นน้ำหอมที่เคยสูดดมเมื่อครั้งที่เข้าไปในห้องทำงานของเขา ยังคงจดจำมันได้ดี และตอนนี้ มันลอยมาอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก บนมือหนาของเขานี่เอง ดวงตาสีเขียวมรกต ดวงตาที่เปลี่ยนสีได้ มีแค่เขาคนเดียว คุณคราม จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ